สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะ
ดีค่ะ ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะมารีวิว สายไหมหมากฝรั่งญี่ปุ่นค่ะ เป็นรสโซดานะคะ ซื้อมาจากไหนน้องฟิว
ร้านทีไฮเดนค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็จะแกะให้เพื่อนๆดูนะคะว่าสายไหมด้านในจะเป็นยังไงค่ะ
ว้าวน่ากินเหลือเกิน ตอนนี้นะคะก็จะมีลายเกตด้วยค่ะ
นี่นะคะ พอเอาออกมาแล้วก็จะ
กินโซดา
หอมมากเลยนะคะ เดี๋ยวฟิล์มนะคะก็จะเอาออกมาให้เพื่อนๆดู
เท
ก็จะมีแผ่นรองด้วยนะคะ
อยู่ไหนเนี่ย
ว้าว
เอาออกเลย เอาออกเลย เอาออกเลย
สายไหมที่ฟิล์มของฟิลแกะออกมานะคะ ก็จะเป็นสายไหมหมากฝรั่งนะคะ ก็จะเป็นรสโซดาค่ะ
ถ้าเขียว
ไม่ใช่สายไหมที่กลืนได้นะคะ เป็นแบบเคี้ยวเหมือนหมากฝรั่งนะคะฟิลลองกินให้ดูหน่อย
ให้พี่ฟิล์ม
ต้องกินเยอะๆนะคะ เนื้อก็จะเหมือนหมากฝรั่งค่ะ
มาลองกันเลยค่ะ
อุ้ย
เยอะไป เยอะไป
รสชาตินะคะจะเหมือนโซดาเลยค่ะ หวานๆเปรี้ยวๆนะคะ อือหือ
ต้องมาแบบ แบบต้องเห็นเม็ดไหมต้องขาวๆอ่ะ มันเปรี้ยว
<laughs> เคี้ยวไปนานๆนะคะ เนื้อสายไหมก็จะเปลี่ยนเป็นเนื้อหมากฝรั่งนะคะ
มันซ่ามากเลยนะคะ อร่อยมากด้วยแบบ มันจะหวานหวาน
สายไหมอันนี้นะคะ ก็จะเป็นสายไหมที่แปลกมาก เพราะว่าเปลี่ยนจากสายไหมนะคะ กลายเป็นหมากฝรั่งได้
พี่ฟีเป่าลูกโป่งให้น้องฟิวดูหน่อย
แป๊บนะ ตอนนี้พี่เปรี้ยว โอ้
เอาความกล้าออกมาน้องฟิวอยากเห็นนะ เป่าลูกโป่งลูกใหญ่
มันเป่าไม่ได้อะ เหมือนแบบได้แต่เคี้ยวนะคะ เพราะว่าเป่าไม่ได้ เหมือนแบบเนื้อมันแข็งไว้นะคะ สรุปนะคะ ก็คือเป่าลูกโป่งไม่ได้ ก็คือได้แค่ทานเล่นนะคะ แล้วก็ห้ามกลืนก็จะเคี้ยวเหมือนแบบให้ได้รสชาตินะคะ ว่าจะรสชาติเป็นยังไง เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ
รสชาตินะคะก็จะเหมือนแบบซ่าเหมือนโซดามากเลยนะคะ อร่อยมากด้วย
ใช่
นี่นะคะ หน้าตาของสายไหมก็จะมีแบบเม็ดขาวๆเป็นเม็ดเปรี้ยวนะคะ
อร่อยมากเลยนะคะ สายไหมหมากฝรั่งค่ะ เคี้ยวเพลินมากเลยนะคะ แล้วก็สนุกมากด้วย พี่ชอบรสชาติมากเลยใช่ไหม
อร่อยมากเปรี้ยวมากสุดยอด
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Happy Channel บ๊ายบาย อร่อยมาก